สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำ ID ROV นั่นเองนะครับผมนะฮะหรือว่ารหัส ROV นะครับผมนะที่มีราคาเพียง 5,000 บาทนะครับผมนะฮะซึ่ง ID นี้เรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างกับราคา 5,000 บาทนะโอเค อันดับแรกคือผมก็จะพาท่านผู้ชมนะมาดูตรงที่โปรไฟล์นะครับผมนะฮะ เล่น 6,000 ตานะฮะก็ถือว่าเยอะมากนะครับผมนะโอ้อัตราการชนะก็ 50 ก็ถือว่าพอดีเลยนะครับผมนะฮีโร่มี 91 ตัวนะฮะแล้วก็ skin 142 skin นะฮะก็ถือว่าเยอะแล้วนะคือ100ขึ้นนี่คือเยอะแล้วแล้วก็ฮีโร่นี่ก็เกือบครบทุกตัวนะครับผมนะมีเกือบครบทุกตัวนะราคา 5,000 บาทนี่ก็ถือว่าถูกนะผมว่า โอเคนะเรามาดูทางด้าน rune กันบ้างดีกว่านะครับผมนะมี rune อะไรบ้างนี่ แทงฝั่งทน <laughs> ดิงจักเฮ้ยผมชอบการตั้งชื่อ rune ว่ะ <laughs> โอเคนะมี rune tank rune ลิงนะครับผม mage ยอนวีล่ามูลาดนะครับผมนะฮะอย่าแตะ ฮะอะไรวะ <laughs> คิวเลนเล่นโง่เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> มึงตั้งชื่อ rune กันอย่างนี้เลยนี่โอ้โหถือว่า อะไรคุณจะเรียกอะไรดีวะเนี่ยก็ถือว่ามีเกือบครบทุกตัวนะมี mage มีเอนโซนะฮะป่านะฮะซิลคีล่าเลนดอร์นะ carry ก็มีมาลอดก็มีนะครับผมนะวอลคอตนะครับผมนะยีน่านะครับผมคิวเลนเล่นโง่นะฮะอันนี้ <laughs> ผมชอบการตั้งชื่อคลิปนะเอ๊ะไม่ตั้งชื่อ rune ของเขานะครับผมมูลาดนะมีเกือบทุกสายก็ถือว่า rune แน่นนะ rune แน่นมีครบทุกสายเลย rune แน่นมากนะครับผมอันนี้แล้วก็มีตังเขาเรียกมีเหรียญ rune ไปแลกได้อีกนะครับผมนะฮะก็ถือว่าใครถ้ามัน rune ขาดตรงไหนก็สามารถไปซื้อเพิ่มได้แต่หลักๆก็น่าจะเกือบครบนะครับผมนะอันนี้น่าจะครบเลยแหละนะครบทุกสายนะครับ แทงก็มีโอเคนะต่อไปนะครับเรามาดู หมวดจัดอันดับผมอยากรู้ตำแหน่งแรงของเขาตอนนี้นะครับผมเนี่ยไปดูหูคอน17 ดาวนะครับผมนะฮะก็ถือว่าไม่แย่นะก็ถือว่าสูงอยู่แรงสูงเลยนะครับผมสูงมากด้วยนะสูงมากกว่าผมอะ โอเคครับผมจะมาดู Warrior Pass นะว่า ID นี้เขาเติมไปหรือยังนะครับผมนะ ID นี้น่าจะยังไม่ได้เติม Warrior Pass นะครับผมนะ เอา เติมยัง เฮ้ยเติมแล้วเติมแล้วนี่เติมแล้วนะครับผมนะฮะได้ skin มูลาดนะฮะก็สามารถที่จะมาปั้นหรือว่ามาทำ แล้วเวล Warrior Pass ได้ต่อนะครับผมนี่เห็นปะโอ้ก็ถือว่าไม่จำเป็นต้องเติมเลยนะฮะ 5,000 บาทได้ครบทุกอย่างนะฮะ โอเคนะต่อไปนะครับผมเรามาดูฮีโร่นะที่ยังไม่มีอะไรบ้างนะครับผมนำไปที่ร้านค้าเลย ป้าบเขาให้โอ้มีแค่โอ้5ตัวเองเหรอ มีตัวใหม่เอต้านะแล้วแบทแมนนะวีโร่นะวันเดอร์วูแมนแล้วก็ฉีนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ใช่ตัวหลักๆที่เราจะเล่นกันอยู่แล้วนะอันนี้หรือว่าใคร main ใครผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่มีนะใครที่มี main ฉีอะไรพวกนี้ ID นี้ไม่มีนะครับผมแต่ก็เก็บเหรียญซื้อได้นะครับผมอันนี้ ตังค์มี10,000นะครับผมนะก็เล่นอีกนิดอีกหน่อยก็น่าจะได้แล้วนะครับผมนะโอเคเราไปดูทางด้าน skin กันบ้างดีกว่านะฮะผมจะดูตรงที่ ฮีโร่หลักนะเพราะว่าเขาจะใส่ skin มาไว้นะนี่เห็นปะ คือผมอาจจะพาท่านผู้ชมไปดู skin ครบทุกตัวไม่ได้นะครับผมคลิปมันอาจจะนานเกินไปนะเพราะว่ามันมีเยอะมาก100 กว่า skin นะให้ดูทุก skin ก็เป็นไปไม่ได้นะมีลิงนะลิงของซูครีมนะฮะมีไวเลสซูครีมด้วยหรือเปล่านะแล้วก็มีซานิสร่างแดงนะครับผม มีซิลโอ้ซิลร่างอะไรวะ โชกุนนะครับผมนะฮะก็ถือว่าดี ซิลโชกุนผมยังไม่มีเลยเนี่ยแล้วก็โหมีอันนี้ด้วยบัตเตอร์ไฟร่าง Legend ป่ะผมจำไม่ผิดนะครับผมแล้วก็มีริปโป้ Legend นะครับผมแรด ซูครีมป่ะนะครับผมเฮ้ยนาคอสเหรอเฮ้ยผมไปดูนาคอสอีโวเวลอะไรผมต้องไปดูฮะ แอสซัสซิน นาคอสอยู่ไหนวะเขาไม่ได้เล่นค่อยเล่นนาคอสอ่ะนี่ไง นาคอสเวล3นะครับผมซึ่งมีครบทุกเอฟเฟกต์แล้วนะครับยกเว้นท่า warp นะครับผมนะเห็นปะแล้วก็เสียงปะนะครับผมยกเว้นท่า warp และเสียงนอกจากเอฟเฟกต์ skill มีครบหมดแล้วนะครับผม ว่ามาไล่ดูกันอย่างนี้ดีกว่าฮะโอ้ซูครีมคือ skin ซูครีมมีเยอะมากเลยทุกคน เห็นว่ามี ID อีกแล้วเรียวมะ Legend นะฮะ <laughs> skin มันคล้ายๆกันอะลองดูซานิสนะว่าร่างอันนี้มีไหมร่างดอกไม้ไม่มีนะครับผมนะฮะ โอเคนะก็สำหรับ skin หลักๆนะครับผมก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะพวก skin ยิบย่อยผมจะไม่ค่อยเอามาให้ดูนะเพราะว่า มันก็ถือว่าไม่ได้ rare อะไรมากนะครับผมนะเราเรียว ฮาโลวีนยังไม่มีนะครับผม เนี่ยฮะ ประมาณนี้ดูคร่าวๆแก๊ก Legend ด้วยลืมแก๊ก Legend ฮะแล้วก็มีกิลเดอร์ Legend มีไหมไม่มีนะครับผมนะอันนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านกระเป๋ากันบ้างดีกว่านะกระเป๋ามีอะไรบ้าง มีลูกแก้ว rare หลุดมาสักลูกไหม ไม่มีนะครับผมนะฮะบัตรเปลี่ยนชื่อก็ มีอยู่2ชิ้นดูดิเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้นะครับผมนะก็มีอยู่2นะขาดอีก4นะครับผม มีอะไรบ้าง ผ้าวาร์ปเยอะมาก โอเคนะครับสำหรับกระเป๋าก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมไม่มีลูกแก้วแลนนะสำหรับ ID นี้นะครับผม พรีเมียมID นี้ไม่ได้เติมไว้นะพรีเมียมแม่งแทบจะแบบ ไม่มีใครเติมเลยเอาจริงๆนะ เติมแค่ครั้งเดียวก็คุ้มแล้วเพราะมันจัดเซตได้เพิ่มนะโอเคนะก็สำหรับ ID นี้มีประมาณนี้นะก็ถือว่าคุ้มมากๆนะก็สำหรับราคา 5,000 บาทนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมติดต่อไว้ที่แอดมินต้นได้เลยนะหรือว่าทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็สามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ